ครับพี่น้องผมมา มาเจอร้านนี้ เพิ่นเขียนไว้แต่ว่าบ่เขียนชื่อเนาะชื่อว่าแซ่บหลายน่าจะเป็นครัวแซ่บหลายลาบ ส้มตำ กับบ่ฮู้อะแต่ว่าอ่าพิกัดอยู่บ้านหน้าโป่งเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางนี้เข้าในเมืองยโส แล้วก็เส้นทางนี้ไปอ่าอำเภอกุดชุม เป็นเส้นเจ้าเสด็จเขาเอิ้น แล้วก็ เอฟ ซี ที่ขอมาว่าให้รีวิวร้านลาบระหว่างซ้ายมูลไปกุดซุ่มแน่ เอาไปเส้นทางลัด บ้ามีจัดให้เลยนะครับเด้อ อืม อืม นี่ครับ กะพิกัดกะเบิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเข้าไปหูซึกว่าโอ้โถง พยายามหาร้านแบบนี้มาตั้งโดนเพราะว่าหยังเพราะว่าบ้ามีคิดว่าเฮาควรสิสนับสนุนอ่าผลิตภัณฑ์ ของทางอ่าบ้านเมืองเฮานะพี่น้องต้องโปรโมทกับต้องโปรโมทเริ่มต้นจากบ้านเจ้าของก่อนเนาะครับเนาะมันจังสิถูกต้อง อืม
สั่งอันลาบไอ้แกงอ่อมแล้วก็ก้อยบักนาวแล้วเด้อแต่ลาบบ่ทันได้สั่ง
อ่าได้ได้ได้สั่งไปเลยครับอยากกินหยังก็สั่งไปเลยเพราะว่าลาบยโส ต้มเบิดมีแต่แกงอ้อมก็เอาแกงอ้อมครับผมบ่เป็นหยัง สั่งก้อยบักนาวพร้อมบ่ก้อยบักนาวเนาะแล้วก็มีแกงอ้อมแม่นบ่ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีเมนูหยังนำเสนอว่าแบบ
ก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวมีไอ้พวกนี่แหละมีแกงอ่อมมี
สิ้นดิบนี่
น้ำตกหมูน้ำตกเนื้อครับ
ตกหมูตกเนื้อก้อยบักนาว
ธรรมดาก็ต้มก็มีแต่ว่าต้มมันมันเบิด
อ๋อต้มเบิดแล้วเฮามาบ่ทัน อืม เฮามาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เอา บรรยากาศแบบนี้ได้ได้พี่น้องบักฮวงนี่ยามสร้างบ่อนสิปิดเลยบ่พี่น้องนะ ปิดมาตำรถก็ได้ตัวนี้ เขาก็ฮอกกระเจียวเขาดอแต่ว่าถามว่าหมายแนวนี้ด้วยจิตวิญญาณของนักหาหนูบ่ามีว่าบ่พลาดนี่ แม่นนี่บ่มีพลาดคันเอาบ่วงมานำบ่ามีผ้าลุยแล้วอันนี้บ่ได้เอาบ่วงมานำ แม่นเขาเจ้าเจียวโลดตัวนี่แหมพุ่นตากอยู่พุ่น บรรยากาศมันแบบโคตรได้เนาะพี่น้องเนาะทางยโสเด้อพี่น้องเด้อ บักฮุงเคิม บักฮุงเคิมอืม จวดจัดไป บ้า โอ้บรรยากาศหิมทงเลย
เกาเหลาเนื้อจ้ะรวมมาเลย
ติด ติดหนทางพร้อมอืม น้องปอยอีสานบ้านไข่นุ่ยบอกว่าต้องร่องคันเฮาสนับสนุนก็ต้องสนับสนุนสินค้าทางบ้านเจ้าของก่อนเนาะครับเนาะ เป็นร้านลาบ อี พี ที่เท่าไหร่เฮ้อนี่เนาะอีสานบ้านไข่ปอยเท่าไหร่ อี พี ที่เท่าไหร่
จำบ่ได้อะเจ๊เก้าหรือสิบ
หึ
กินลาบ
สิบสองแล้วหรือสิบสามวะ
ว้ายไปนำกันบ่นี่
ห่วย อี พี นี่บ่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีไล่ไปเบิ่ง อี พี ล่าสุดเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดหรือ อี พี ที่สิบสองคันเป็น อี พี ที่สิบสอง อี พี นี่ต้องเป็น อี พี ที่สิบสามพี่น้องเฮาตะลุยมากันสิบสอง สิบสามล้านแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปแก้ไขให้เด้อพี่น้องเด้อ อืม แกงอ่อม แกงอ่อมสูตรยโสยโสเดี๋ยวเรามาเบิ่งความแตกต่างแล้วก็มาเบิ่งว่าก้อยบักนาวเพิ่นเป็นจังไดพี่น้อง อีกมาร้านที่น่าจะเป็น อี พี ที่สิบสองหรือสิบสามบ่แน่ใจเดี๋ยวจังไดก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันกับพี่น้องฮู้ว่าเป็นร้านที่เท่าใดแล้วบอกบ้ามีมาเด้อครับเด้ออืม อ่ะ
อยากรู้
อ่าเดี๋ยวเราสิ ฟักเนาะแม่นบ่คุณพ่อก้อยบักนาวเดี๋ยวผมถามเนี่ยก้อยบักนาวนี่ใส่เลียดบ่
บ่ใส่ครับ
โอ้โหคือกันคู่ร้านบ้ามีสิถามคู่ร้านว่าก้อยบักนาวนี่ใส่เลียดบ่
อยากใส่ก็ได้
บ่ใส่จากร้านบ่ใส่ครับบ่ใส่
ธรรมดาเขาก็ใส่กัน
อ่าสูตรแสดงว่ายโสนี่มันก็สูตรเดียวกันคือถ้าอื่นกับสมก็มีได้ลาบเลียดแต่ว่า ก้อยบักนาวก็ควรจะสมบ่ใส่เลียดละว่ามีว่า ก็ก็แล้วแต่ผู้คิดดอกว่าครับเนาะคุณพ่อ
ว่ามันยัง
ครับ บ้ามีสิถามทุกร้านว่าใส่บักอ่าใส่เลียดบ่เขาเจ้าก็ตอบคือกันว่าบ่ใส่นะ เหมือนเดิมคือเก่าครับสไตล์เฮายามเวลาถ่ายบ้ามีก็ขอเข้ามาถ่ายถึงครัวถึงใดเพิ่นพุ่นล่ะพี่น้องมันจังได้ฟีลได้อารมณ์ในการกินเนาะพี่น้องเนาะให้บ้ามีไปถ่ายอยู่ตัวเอาโลด ถ่ายกินเอาโลดมันบ่แม่นพี่น้องส่วนตัวเด้นี่ อ่าให้เห็นเพิ่นตำให้เห็นเพิ่นซอยให้เห็นเพิ่นฟักจังซี่ อันนี้ถือว่าโอเค ครับ แซ่บนัวนำกันพี่น้องผม ข้าวเที่ยงมันต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะเพิ่นว่าเอาดีครับอ้าย นะ ก้อยบักนาวผักสดๆใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะอืม ครับผู้ใดโอ้ยามมื้อเช้าผมก็ค่าเปิดร้านนี่แหละครับว่างแน่กันนี่แหละช่วงเที่ยงนอกจากมื้อใดสิปิดร้านจังซี่ก็โอเคมายามมื้อเช้าได้อยู่ อันนี้เป็นเกาเหลาป่ะครับเกาเหลาเฮาสิกินในเบิดทุกอย่างพี่น้องเมนูใดที่เพิ่นแนะนำบ่ามีเอาเบิดทุกอย่างเลย อืม จริงๆก็ควรจะเป็นลาบเลียดแต่ว่า มีก้อยบักนาวมีแกงอ่อม แล้วก้อยอ่าลาบเลียดเขายังมาดึกยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะมันใกล้กันอยู่ดอกร้านนี้ เดี๋ยวยังมาซ้ำกันพี่น้อง ใส่จานมีจานบงจานแวงโอ้มาตรฐานพี่น้อง คือซ่อมเบิ่งแล้วเป็นมาตรฐานของร้านเพิ่นแน่นอนนี่ จัดไปพี่น้องผมเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟเองก็ได้ครับ
นี่คือก้อยมะนาว
มา
อันนี้เรียนนึงถือไปได้บ่ หรือบ่ได้บ่เป็นหยัง
ได้ครับ อืม อันนี้เอาไปเลย ก้อยมะนาวเหนียวตุยตุยห้ากว่าลาบปลาตอง อืม เอาน้องปอยเอาไป
อืม
ตำบะฮุงตำบะฮุงเฮิม ฟิวมันได้ ฟิวมันได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาจัด อันนี้อ้อมบ่ครับ โอ้อ้อมเฮาเป็นลักษณะแนวนี้ใส่บักหุ่งพร้อมบ่
ครับแล้วแต่ผู้อันนั้น
โอ
สูตรไฟสู้ตรมัน
สูตรไผสูตรมันเฮ้ยเกิดมาเฮาก็เคยพ้ออีหลีเด้นี่ เอาแม่นบ่ เอา <laughs> ตายบ่เคยกินแกงอ่อมซี้นงัวแบบหรือว่าเนื้องัวนี่ใส่ บักหุ่งจักเที่ย
ค่ะ
เฮ้ยต้องลองว่ะเดี๋ยว เดี๋ยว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  น่าสิเป็น signature ของร้านลาวแล้วจังสิเฮ็ดจังซี่ได้นี่ปฏิว่าว่ามีตัวนี่บักหุ่งเฮิมเด้นี่
อืม
โอ้ อ่อมซี้น ใส่บักหุ่งเฮิม
อืม เลิศ นั่งไหนคะป๊าป๊า
เอาบ่วงมาดูเดี๋ยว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 ต้องซีมต้องซีม ต้องจัดพี่น้อง น้องปอยเคยกินแบบนี้ปะ
ยังเลยเอ้ามีซ้อน
ตั้งแต่เกิดมาน่าสิเป็นครั้งแรกคือกันพี่น้อง
ช้อนยาเรียนยัง
ชิมดูก่อน
ต้องซีมก่อนครับต้องซีมก่อน อืม นี่
ลองชิมหนึ่งสดเหมือนกัน
เฮ้ย สูตรไผกับสูตรไผคุณพ่อว่า มาดื้อกันก่อนเลย
ไม่เคยชิมเลย
อืมหอม
เป็นไง
แปลกดี
เป็นไง มาลองชิม เอามะละกอเลยใช่ไหม
อืมต้องหุ้งน้ำอ่ะ
อืม ไปด้วยกันได้ พอกัน
<laughs> เออ
ค่ะ
มาเสียวหลาย
โอ้ยเกาเหลา ลูกชิ้นเป็นกิโล
พี่พี่
อืม
มากับแม่
อืมเอา
พี่
แบบแบบอีสานบ้านข้าหนุ่ยสั่งทุกอย่างแม่นบ่
ค่ะร่วม
สั่งรวมไม่ได้ทุกอย่างทั้งหมูทั้งเนื้อ บักฮุงเฮิม
น้องกระปู
แล้วก็ปูดองบ่
อืมน้องกระปู
พอดีเลยเขาเค็มซดเข้าไปเลย
ง่วยปูดิบหรือปูดอง
คุณดองซดเข้าไป
แม่นบ่
มากินเอง
อืม
อืมอืม ลองหวาน
ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องผม
อืมเคี้ยวให้มันเป็นถาดแบบนี้พอ ชอบเกาเหลาผมก็แถมเจียว
อืม ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
เออค่ะ
ข้าวกับฮ้อนๆอยู่นี่เพิ่นเอาใจใส่อยู่เด้นี่ ขนาดเที่ยงนี่ข้าวฮ้อนๆอยู่ ใส่เบิ่งก้อยบักนาวเฮา
ตรงไหม ตรงข้างในไหม
อืม อืมปรุงนะ
ต่างใจคนที่กินยาของเขา
อ่ะปรุง
ลงไปอะไรลงไป
อืมเอาลงไป เอาตามใจผู้ปรุงแต่ว่าน่าสนใจพี่น้องตรงนี้คือ น่าสนใจมากๆเพิ่นอ้อมใส่ข้าวคั่วนำเด้นี่คันเดาบ่ผิด มีข้าวคั่วมีบักฮุ่งเคิม เอ่อมีซี้น ครับผมมีบักพริก
เอาเฮียเห็นไหม
เดี๋ยว โพ่นนะพริกอ่าพริกโพ่นแล้วก็กระเทียม ได้โลได้โลแนวนี้อ่ะ <laughs> เอ้ ไม่ได้สูตรมาได้ใส่คุณพ่อนี่ เขาคิดคนเองบ่ อืมคิดคนอีกคิดคนขึ้นมาเองบ่ท่าน
เดี๋ยว เข้าใจปะคนเอาแต่นั้นคงให้แล้วนะอ่ะ
มาคือลงหลานมามีกินแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม อืมเอา
เดี๋ยวซุป
อืมเดี๋ยวเจ้าเก่าเราเต็มตัวอ้างยาพี่น้อง
กินกับส้มตำ
อืม
หาแล้วเหรอ ได้ยัง
นึกว่าเห็นซี่น้ำกัน
น้ำปลาไหมล่ะ น้ำปลาแหละ
อืมลูกโดด
อืมใส่หยอด อืม
ตากไว้คนมา
บ่หำนั่นวะ
แม่นบ่ล่ะใส่
แม่นคือว่า
อืม
บ่หำก็บ่หำก็
เอาส้มอ่ะ
ผู้ยางก็หันละข้าง
หูเด้อ
ไม่ว่าใจเย็นก่อนว่าไม่สน
บ่มีแม่นวะ
โอ้ยแม่นแล้วเออพวกมึงเจ้านั่นว่าตกมันก็ได้
เออ
อ๋อมันมันที่เป็นไปกิน
ลากเขาลากนี่ละ
ลากก็ยากอยู่เด้บ่
แม่มัน ลากได้บัน
ลากก็
บ่มี
อื
บ่ง่ายปานใด
ม
บ่มีนั่นบ่มีล่ะเด้บ่มี
ส้ม
กับอยู่นี่มันแห้งแล้ว
สม
บ่มีก็เขากัน
<laughs> ใส่สมมันก็สิสมตัว
อืมห้ามสองหวาน
ยากันแล้วน้ำเหมือนกันเด้
อันตั้นนั่นอยู่ใกล้เลยพูดแล้ว
เขากันแล้วเจ้าต่อมามัดไว้นั่นแหละ
ตำบักหุ่งเพิ่มก็ผักกันเนี่ย
นี่
งาม
บ่แจกแล้ว
ตำมาตำมา
บ่ว่าตกเอาไว้ มันจะตกเลย
นะ
มันบ่คือ
ตัวลุก
มาแบบจะมีวันหนึ่งจะตก
ลองต้มสิ แกงอ่อมใช่ไหมเนี่ย
อ้อม
อืม
อืมไร เจ็บปะ
ผมดี
อืม นี่ยังแผ่นหนึ่งอย่างนี่ยัง
เคี้ยว
มันก็ตำบักหุ่งได้นะ
เนาะ กินกับลาบเลย
สัตว์ฟิว
อืม ปล่อยกันค่ะปล่อยปล่อย
ไปขายวันละไม้ที่หามยา
ครับ
วันละไม้เขาว่า ตรงนี้อาบน้ำข้าวหูเลย ปืนฟาดแล้วแล้ว
ใกล้บ่ลูก
เฮ้ยนั่นผม
อืมลองโทษเลย
อะไรนี่
ติดใจตัวนี้พี่น้อง
ฮัลโหลค่ะ
ติดใจอ้อมบักฮุงอ้อมอ่าแกงอ้อมเนื้อใส่บักฮุงเฮิม
ว่าโยมันผมยังเนี่ยผม
ค่ะ
ที่แล้วมันเด้อ
ขาดผักชีลาวอย่างเดียวเหมือน
อันมาธุระในเมืองแล้วค่ะน้อง
ขาดผักชีลาวเหมือนเบิด
ค่ะ
ไปทอดต้มเลยมันคนไม่ได้เพื่อเสือตลาด เฮ้ยปลูกขายให้ว่ะ
อืม
งานเขาลงเลยบ่ครับ งานเขาเขา อืมกินไม่ไหวแล้ว
ฮะ
กินแบบนั้นไม่ได้ ต้องกินเผ็ด
เรื่องใดน้องปอยร้านนี้ number one อีกแล้ว
อร่อยมาก
มีร้านใดที่เจ้ากินบ่แซ่บแน่บ่
ไม่มี
บ่มี
มีร้านบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บ
บ่ง่ายๆสิบสิบสามร้านผ่านมาก็คือ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บมาตรฐานอันนี้แซ่บอีหลีเนาะครับเนาะ
ร้านนี้บ่แซ่บคือเฮ็ดเอง
ที่บ่แซ่บคือเฮ็ดเอง
<laughs> มันกินบ่ได้
เอา เออ สินบ่หยาบแสดงเพิ่นเพิ่นคัดเนื้อ
เหรอ
นะ อืมครับ
ตัวมัน
มันก็สมชื่นใจดีพี่น้องก้อยบักนาวนี่
หนอง อ่อน มีอ่อน
นี่ยังเด็ด ทำหุ้งเพิ่ม
กินหอนให้หน้าป้าเขาแบบพักกันแย่งอ่ะ
อืมงาม แม่มฟิว
นี่เออ
ฟิวเขากินตำบักหุ่งอะไรนี่คือยังเขากินแบบ
พักกันแย่ง
กินล่องยางไหมล่องยางเกี่ยวเขาไหม อืม บรรยากาศเนี่ยคนเกี่ยวเขา
เออ
เกี่ยวบ่เกี่ยวเต็มอยู่หน้ากับหน้าอายเล่านี่หรอวะ <laughs> จากว่าหน้าเราอยู่นี่
อืม แล้วก็มะละกอ ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเลย
เฮ้ยเปิดประสบ อืม
ยอดบอก
ซิเป็น signature ของทางร้าน
ยอด ยอดบอกฮงลงแกงอ่อม
อืม เฮ้ยเกิดมาเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่พี่น้องผมรู้ว่าแปลกดีละกะเจ้ารสชาติมันก็ดีพร้อมเด้
นี่คือกรอบๆอืม บอกอ่อมเลย มันบ่สอง
กรอบดีของผม อ่ะเจอกัน อี พี หน้าพี่น้องขอสวยเต็มที่ น้องปอยบอกว่าจะคุยคำนี้ให้แล้วว่าซั่น หลังจากที่รักนวลสงวนตัวมาอยู่สิบกว่านาที อืม
กินปูทั้งตัว
ครับ ครับขอบคุณครับอำลาพระยาไป บ่ว่าสิเป็นอีสานบาไข่หน่วยน้องปอย แล้วก็ บ่าวมีขอบคุณครับเจอกัน อี พี ที่สิบสามหรือที่สิบสี่ก็ยังว่ากัน มันน่าจะ อี พี นี่สิบสองหรือเปล่าบ่แน่ใจน่าจะสิบสองเนาะครับเนาะก็เจอกัน อี พี หน้าส่วนสิไปกินร้านใดก็แนะนำมาได้เด้อพี่น้องเด้อว่าบ้ามีควรจะไปกินร้านใดอำเภอใดในยโสเด้เพราะว่า คอนเซ็ปต์ของเฮาคือกินร้านลาบทั่วยโสให้มันครบจักร้อยร้านสักวันยังสินำซ้ำร้านนั้นร้านนี้นะ ขอบคุณครับ
แม่เพิ่นเก็บ